สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ นะ ป้ามาถึงแล้วนะครับ นะที่มาถึงก็ นี่ครับ
อร่อยปากมาปากตูด
พี่ชัยต้องตักคำโต
อย่าบอกใครเคี้ยว
ครับ
มื้อนี้กินหลายกษัตริย์โพด
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห ตำกล้วย
โอเคเลย
ครับตำกล้วย
มีใช้เวลาประมาณ30นาที
ฮะ พกนี่นะ
พวกนี้
ใช้เวลาเท่าไหร่นะ
30นาที
โอ้โห30เลย
กว่าจะเสร็จ
หันหน้ามาไป
แม่ หันไปผุนนะ
หันมาพี่
หันไปผุนมันบดีว่างามเลยเปิดประตูอาสายังไง
เออแม่นแม่
หันไปหาปูมันคือหาอยู่แล้ว
ผู้ใดของน้ำเปิด
ห้องน้ำห้องน้ำตอนอยู่ร้านกาแฟร้านกาแฟตรงบางเพื่อความสวยงาม
เพิ่นถึกใจเพิ่นหันหมามาทางนี้
เฮ้ย
แม่แรกที่ถึกใจ
ถึงให้ดูได้เลยหูได้ยัง อันนี้ก็ให้มาเห็นหนึ่งขยายให้อยู่นี่ว่ะ
อันนี้พอใจพอใจบอกพอใจบอก
ขึ้นมีการบอกกลางไลฟ์สดพร้อมให้เมื่อคืน
ว้าย
บอกกลางไร่สดว่าจังใดก่อน
โอ้ยว่าจะโทรศัพท์
มันน้อยโพดติ
ฮะน้อยพ่อแล้วเนาะพี่ตัวเดียวกันนางอ่ะโอ้ยว่าร้านกาแฟยังนาง
ยังก็ถ้าเบิ่งอยู่ ถ้าเบิ่งอยู่เมื่อเราใหญ่ยังก็
เรียนรถไปยากข้าวนั้นแล้วมาสั่งอีกโอ้ ดึกถิ่นแล้ววะ
วายุมันจอฟังกันอยู่
ฟังอยู่แล้ว
นี่ก็ฟางแล้วป้านี่ก็ใหญ่แล้วนี่
มันใหญ่จริงก็ป้ามาเพิ่มไง
โอ้นี่ก็ใหญ่แล้ว
ตอนแรก อันนี้ขยายได้มาเสา
ตอนแรกโต๊ะตั้งก็ไม่ได้ ไม่ยังไปดิ
ไผสุด
เอ็น
เฮ้ย
เกือบปีนเนาะ ถ้าทำเอ็นยุ่งสิเนี่ยไปเปลี่ยนบั๊บไปแล้วมัน
เป็นปีน
แซ่บจัด ฉันใส่ซอสบ่แซ่บเลย
ข้าวเหนียวป้า
ฮะ
ได้นวด
ไม่ขม
ได้นวดขี้มือเจ้าของพอมันบ่
ไปอยู่ห้องน้ำบนหาสะดุดเนาะ
ห้องน้ำมันต้น
ห้องน้ำกระดูกอาทิตย์ละเทือพลึกพระรามไร
มันแตก
น้ำออกบ่
น้ำออกบ่เฮ้ย
บรรยากาศพักเที่ยงนะในช่วงบ่ายๆนะครับ
ใช่เอาสักคำหนึ่งเร็ว
โอ้ไม่ไหวครับ
ฮะ
อากาศร้อนๆนี่ผมไม่อยากสู้
ทั้งเบ็ดเลย
อากาศร้อนกินน้ำเย็นเยอะสู้ไม่ไหวครับ
ทั้งเบียด
ธรรมดาเลยท้องไม่หนีเลย ท้องไม่หนีก็ได้
ทั้งแซกกับพ่อละ ทั้งแซกกันแจ็คไว้ด้านในจิตเต็ม
ท้องไม่หนีถ้าท้องไม่หนีอะไร
แทรกบอลนั่นน่ะ
ทางแฉกนะ
แซกเบียดมันก็ใหญ่กว่าหา
เบียดนี่ให้ใหญ่กว่า
โอ้ยมันรุ่นของโรงงานพูนรุ่นน่ะ
ทั้งเบ็ดมันโรงงาน
ทางบักห่วย
คนงานเป็นพัน
นี่แล้วตำรถนี่แล้ว
เกือบซ้ำรถพุ่นเนาะ บักใหญ่หนึ่ง
ก็เคยตามรสชาติที่ถูกใจใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
เข้าห้องน้ำเลยสิครับ
อาการไม่ดีครับ
ไปแล้วครับไปเข้าน้ำ
ค้ำเอวอย่างดีด้วย
ไปหาน้ำ ลุยงานต่อลุยงานต่อ
ไม่ใช่ประสบการณ์
อหย่างนะครับ โอ้
ใจอยู่บ่
พ่อเจอแล้วบ่ เป็นเลยเป็นเธอนั่น มันกว้างเลยซ้ำนี่นาน มันซ้ำเฮิรนคุยคนนี้อันนี้น่ะ
ไม่ได้แก่บ่เนี่ย
ฮะ
จะแก่แล้วเนี่ย
มีได้แก่ครับ
ไม่ได้แก่แล้วมันเทพรู้แล้วให้แก่ยากเลย
มีได้แก่
ใครจะมาขั้นตัว
เจ้าเป็นเบเบสเลยอยู่จะคือมีมาเบอร์
ซีรีส์ตอนนี้40
ร้อนแดดครับ หลบแดดก่อน FC นะครับ
ต่อหน้าต่อหลังออกเบิ่งเอา สำเพื่อนหลังนึง
เราดูโครงมันน่ะเล็ก แต่เวลาทำอ่ะมันไม่เล็กนะครับ เพราะมันต้องยืดหน้ายืดหลังอีกมันจะไม่เล็กครับ
นี่ก็
ครับ
ศาสตร์ข้าง
ใช่
ข้างหลังมันนี่เป็นห้อง
ครับนี่แหละ พอเรามันทำแล้วมันต้องขยับมันต้องขยายออกอยู่แล้วครับ มันเป็นแค่ขึ้นคานเฉย
ต้องมีพี่ไฟบ้านเหรอ
เขามาลงเข้า
ซื้อบิกินี่ กาแฟ
ไป
ตรงนู้นก่อน ครับตั้งกลุ่มกันอยู่ นะ ทานตำกล้วยครับ นะฮะ ตอนนี้ก็ ทำด้วยหลบกันไปด้วยนะครับพักร้อนไปในตัว ครับ อากาศมันร้อนนะครับนะ น้องๆก็ค่อยๆนั่นกันครับ ค่อยๆพักร้อนพักร่มกันไปในตัว ยังมาขายอีกเนาะ ลุงไปแล้วครับ วิ่งก่อน ไม่รู้ เป็นเอายังมาขายครับ FC ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ โอ้แดดแบบสุดๆนะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องแดด พี่น้องเอ้ย นะครับ นี่ร่มนะครับนี่ ครับแดด ให้ดูแดดเลยครับ ไม่ต้องพูดถึงครับถ้าไม่เข้าร่มนี่คือไม่ได้ ไม่รู้ถึงว่าอากาศจะยังไงเลยนะ พอเรามานั่งในร่มหน่อยก็จะเจอแดดเย็นๆนะครับเนาะ ทางนู้นก็อีก หนึ่งชุด นะครับ ผมก็มานั่งกันอยู่เงี้ยต้องหลบร่มกันก่อนเมื่อกี้เพิ่งจะดัดเหล็กเสร็จนะครับ เพิ่งจะดัดเหล็กเสร็จก็ หลบร่มกันก่อนโอ้ไม่ไหวครับร้อนมากๆนะครับ นั่งพักกินตำกล้วยกันนะครับ นั่งพักกินตำกล้วยกันอยู่
เดี๋ยวเราจะบอกว่าไปเที่ยวลาวผมไปเที่ยวต่างประเทศใช้หมดวันละล้าน
นี่ป้าก็มานะครับป้ามาก็มานั่งทานตำกล้วยกันก่อน นะครับ ตอนนี้ คานเหลืออีก2คานครับกำลังจะเร่งงาน มัดคาน นะครับ โอ้ อากาศนี่แบบสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องพูดถึง นะครับเรื่องอากาศ ก็ฝาก FC ด้วยนะครับเนาะผลิตภัณฑ์ TP Skin นะครับ 0927947526 หรือทักไปที่ Line นะฮะ @TP Skin Official สั่งได้ในนามชายชาแนลนะครับนะไม่ว่าจะเป็น ครีมอาบน้ำ เจลล้างหน้า นะครีม นะครับ แล้วก็ TP Coffee นะครับ ก็ติดต่อสอบถามสั่งได้นะครับทุกท่าน นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ